สบายดี มื้อนี้สาวหลุยส์สิพา มาลาบเนื้อลาบซี้นบ้านเฮาเด้อ ตับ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 เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยไป อันนี้หั่นเรียบร้อยเลยเด้ อืม อันนี้มาหั่นขาเนาะใส่ขามันจังหอมมันจังบ่คาว สิลาบซี้น ใกล้ๆก็ได้เด้อเฮ้ยบ่ต้องเห็นดอกคน
มันก็เห็นคนนั่นแหละเห็นมือ
เอาไปเออเห็นก็เห็นแล้วมือเป็นสิหยัง มีดก็ส่งบ่เข้าไว้เลย ใส่ขานะ ใส่ขาแก่ มันจังมันจังหอม ใส่ขาลงไป แต่ใส่ลายมันสีหึ่น ใส่ผักบัวลงไปผักหอมปอบลงไป ผักเสริมผักเสริมพี่น้องผักเสริม เสริม หน้าตา อร่อยชอบเจ็ด อาสามีเนาะเดี๋ยวสิมากินให้เบิงมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ